Hardy just underneath, and there's Triple H with a needle assassin by J R, and how apropos is the cerebral assassin.
Time to play the game. He's, he's going for it. Beautiful sit.
สวัสดีครับพบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งงานนะฮะที่แปลกมากๆเลยนะครับ เข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วนะครับ นั่นก็คือ WWE นะครับผม Elite Collection นั่นเองนะครับ ซึ่งงานงานนี้เนี่ยหลายๆคนนะฮะในช่องเราอาจจะเคยดูมวยปล้ำกันมาบ้างนะ อาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับผมแล้วก็งานนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ดีไซน์ตัวละครนักมวยปล้ำออกมานะครับมาในรูปแบบ Action Figure นะครับ Action สามารถขยับตัวได้ขยับนู่นนี่นั่นแล้วฮะรวมถึงหน้าตาที่เหมือนมากๆ แล้วก็พ็อปต่างๆนะครับสำหรับใครที่อินในตัวของ character มวยปล้ำเนี่ยงานนี้คืออีกหนึ่งงานที่ดีมากๆนะครับผมโอเค และนี่ก็คือนะครับผม Triple H แล้วก็ Jeff Hardy นะครับในศึกของ SmackDown นะถ้าใครเคยดูเนี่ย Jeff Hardy จะชิงแชมป์กับ Triple H นั่นเองนะครับในชุดนี้ แล้วก็ Jeff Hardy ก็ได้แชมป์จาก Triple H ไปนั่นเองนะครับแล้วก็ชุดนี้คุ้มมากๆเพราะว่ามีชุดมาให้ถึง สอง ชุดเลยนะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูของด้านในกันเลยดีกว่าครับมาพอแกะกล่องออกมานะครับและนี่ก็คือตัว Action Figure ของกล่องกล่องนี้นั่นเองนะครับโดยจะมีมือมาให้เปลี่ยนอย่างละหนึ่งคู่นั่นเองนะครับนี่ฮะก็คือมือกำนะฮะจะอยู่ตรงตัว Triple H แล้วก็มือแบนะครับที่สามารถใช้ถืออาวุธก็ได้นะแล้วก็เข็มขัดแชมป์ Intercontinental นะครับเป็นแบบเก่านะน่าจะเป็นยุคปี สองพัน ประมาณนั้นมั้งฮะยังใช้เข็มขัดแบบเก่าอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะน่าเป็นปี สองพัน ประมาณนั้น ส่วน Jeff Hardy เนี่ยก็จะมีเสื้อมาให้ สอง ตัวนะครับเป็นเสื้อลายตะข่ายจริงๆเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าซื้อชุดนี้เนี่ยเพราะชุดตะข่ายของ Jeff Hardy เลยนะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบ Jeff Hardy เอามากๆนะครับแล้วก็มีมือสัญลักษณ์ของ HARDY BOYZ นะครับนี่ฮะอยู่ด้านล่างนั่นเองนะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสื้อ HARDY BOYZ นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับของที่มีมาในกล่องนะครับเรามาดู detail ของแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะครับมาและนี่นะฮะก็คือ Triple H นั่นเองนะครับผมในยุคนั้นเนี่ยเขาจะไว้ผมยาวนะอ่ายุคของ The Game นั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็จะเป็นลูกรักของ Vince McMahon มากๆฮะโดยมีสเตฟานีคอยหนุนหลังให้อยู่นั่นเองนะช่วงนั้นเป็นยุคที่เป็นอาธรรมเบอร์หนึ่งของ WWE นะฮะหรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ในยุคนั้นนั่นเองนะครับนี่ฮะ detail ของเขานะนี่ด้านหน้าของ Triple H นะครับกล้ามนี่เป็นมัดๆเลยนะครับ อืม รอบๆครับผมอ่าประมาณนี้ฮะตรงสัญลักษณ์ของ Triple H นะครับจะอยู่ตรงบริเวณกางเกงของเขานั่นเองนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะจะเป็นสีออกทองทองด้วยนะครับตรงนี้ในส่วนของสนับแขนนะครับจะเป็น soft นะครับเป็นยางบางๆนะสามารถถอดออกได้นะครับดึงออกมาได้นะฮะแล้วก็มันก็จะขยับตามนะครับตามข้อต่อของเขาเลยนะมันจะมีการย่นเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะแบบนี้เลยนะครับ อืม detail ของ Triple H ในส่วนของทรงผมค่อนข้างจะแกะออกมาได้ดีนะ นี่ฮะในยุคยุคนั้นนะผมเขาจะอยากโศกนิดหนึ่งนะอ่าแล้วก็ทิ้งตรงลงมายาวมากๆฮะของตัว Triple H แต่เอาจริงๆอ่ะ Triple H ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะใช้โมหน้าใหม่นะมันมันก็เหมือนเนี่ยถ้าเอาผมออกเนี่ยเป็นผม skinhead เหมือนตอนปัจจุบันนะก็คล้ายๆอยู่นะครับอ่าฮะประมาณนี้และนี่คือจุดขยับของขาของเขานะครับนี่ฮะจะเหมือนกันกับงาน Hasbro เลยนั่นเองนะครับผมนี่ฮะกล้ามขาใหญ่มากๆครับ กล้ามเนื้อรายละเอียดของงานนี้เนี่ยคือการทำกล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะสมจริงเอามากๆนะครับประมาณนี้ตรงเท้าเนี่ยฮะการขยับเท้าเหมือนงาน Hasbro เลยขยับได้ด้วยนะฮะปกติ นะตรงสนับเข่าก็เป็นแบบสนับแขนเลยสนับศอกเลยนะฮะเหมือนกันเลยนะครับนี่ฮะเห็นจุดขยับแต่ว่าเราพอเราเอาสนับเข่าขึ้นไปปิดนะฮะมันก็จะเนียนๆได้ อยู่นั่นเองนะครับดีมากๆเลยฮะสำหรับตัว Triple H ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะเหมือนมากๆฮะงานพวกนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องหน้าตาของตัวละครในมวยปล้ำมากๆนะฮะและนี่ก็คือมืออีกข้างหนึ่งนะครับผมของ Triple H นั่นเองนะมือนึงเนี่ยจะเป็นมือปกตินะครับอีกมือนึงจะมีผ้าพันอยู่นั่นเองนะซึ่งในตรงระหว่างมือเนี่ยจะมีนิ้วก็เก็บ detail มาด้วยนะมีการพันผ้าอยู่ด้วยนะครับเนี่ยนะทั้งสองมือเลยนะโอเคมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
Triple H with that side Russian leg.
Russian leg sweep.
มาดูในส่วนของ Jeff Hardy บ้างนะครับมากับทรงผมสีแดงแซมด้วยสีเหลืองนะครับแล้วก็ปลายๆนี่เป็นสีม่วงด้วยนะครับอ่ามาพร้อมกับเสื้อตะข่ายนั่นเองซึ่งเสื้อตะข่ายตัวนี้เนี่ยมีความบางมากๆฮะแต่ว่ามันดีนะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวของ body ต่างๆเนี่ยจุดขยับอะไรเนี่ยขยับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะต่อให้ใส่เสื้อแล้วก็ตามทีนะครับแล้วก็ด้านข้างของเสื้อตะข่ายเนี่ยก็จะมีผ้าสีแดงเย็บติดนะครับอยู่ด้านข้างของแขนทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็ตอนนั้นยังเป็น HARDY BOYZ อยู่สร้อยคอก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Hardy นั่นเองนะครับซึ่งเป็น soft เหมือนกันนะฮะเป็นยางอ่าขยับได้หมุนบิดได้นั่นเองนะครับ detail ก็ทำออกมาค่อนข้างจะโอเคนะ detail นิ้ว นะครับเล็บต่างๆของเขานี่ฮะเป็นเล็บสีดำด้วยนะสำหรับ Jeff Hardy ในยุคนั้นนะครับกางเกงเนี่ยเป็นโมเดิมเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาก็จะใส่กางเกงทรงแบบนี้อยู่ตลอดนะซึ่งปัจจุบันก็ยังใส่แบบนี้อยู่เข็มขัดก็เช่นเดียวกันนะแต่ว่าแค่อาจจะเปลี่ยนสีไปนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของใบหน้าจริงๆเนี่ยใบหน้าของเขาอ่ะมันก็เหมือนนะเนี่ยดูแบบนี้แล้วก็ไฟแต่เอาจริงๆแล้วมันออก อ้วนไปนิดนึงนะ มันบวมนะฮะด้านข้างของเจฟเนี่ยซึ่งยุคยุคนั้นเนี่ยมันก็ยังไงดีอะวัยรุ่นด้วยนะฮะแล้วก็การออกกำลังกายการอะไรเขาฟิตมากๆฮะในตอนนั้นไม่น่าจะทำมาหน้าบวมๆขนาดนี้นะแต่ว่าด้านข้างอ่าถือว่าโอเคมากๆฮะ อืม แล้วก็ถ้าเทียบกับตัว Triple H นะครับตัวใหญ่พอๆกันเลยนะครับเนี่ย ซึ่งจริงๆอ่ะ เจฟจะตัวเล็กกว่านะ นะครับผมในตอนนั้นนะ อืม และชุดก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ โดยการนี่ฮะด้านหลังของชุดเขาเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งได้ นั่นเองนี่ฮะด้านล่างของเขานะครับ detail แต่เอาจริงๆแล้วพอเก็บชุดนี้เนี่ยมันก็ได้ feel อยู่นะเพราะเขาสองคนสู้กันเจฟเนี่ยค่อนข้างจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนั้น แต่ว่าก็ได้พี่ชายอย่างแมตต์ฮาร์ดี้มาช่วยไว้ในแมตช์นั้นเองนะฮะแล้วเขาก็ได้แชมป์อินเตอร์ไปนะครับในส่วนมือของ Jeff Hardy บ้างนะครับนี่ฮะเป็นสัญลักษณ์ของ HARDY BOYZ ในตอนนั้นนะครับ เล็บดำ แล้วก็ ในส่วนมือของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ มันจะตอบกับ สนับแขนของเขาที่ยาวมากๆนั่นเองนะ โอเคฮะ ต่อไปเรามาดูอ c เซสซอรี่ที่มาด้วยกันดีกว่านะครับ มา
And Triple H, a despicable.
The hell's Matt doing here?
เรียกได้ว่าเป็นพ็อปของเรื่องเรื่องนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเข็มขัด Intercontinental นั่นเองนะครับ สีทองเหลืองอร่ามสวยมากๆครับ ด้านข้างนะ นี่ detail เก็บมาอย่างดีนะครับ เป็นรูปโลกนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเข็มขัดแชมป์อินเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นเส้นรองของ WWE เลยนะครับ อ่า โลกนะฮะ แล้วก็สัญลักษณ์ WWE นะฮะ จริงๆ ตอนนั้นน่าจะเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นั่นเองนะครับ แต่ว่าเรื่องเรื่องด้วยลิขสิทธิ์นะครับทำให้ของเล่นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับนี่ฮะรอยเก็บสีทองของเขานะครับ แล้วก็เข็มขัดก็เป็นหนังนั่นเองนะ และอีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์นะครับนั่นก็คือเสื้อของ Hardy Boy นั่นเองนะสัญลักษณ์ของ Hardy Boy จริงๆเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้นะ หมายถึงว่าใส่ของตัวอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ได้ฮะแล้วก็ไปใส่เจฟอีกหลายๆเวอร์ชันนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นก็คือถอดออกถอดออกด้านหลังนะฮะนี่ฮะมันก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ ทำออกมาได้สวยมากๆฮะอันนี้ชอบเลย นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผม WWE Elite Collection นั่นเองนะครับ เป็นชุดของ Jeff Hardy นะครับ เจอกับ Triple H นั่นเองนะครับ ในศึก SmackDown นะครับ ชิงแชมป์ Intercontinental นั่นเองนะครับ ก็สำหรับผมนะชุดชุดนี้เนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบมวยปล้ำมากๆฮะแล้วก็ได้เพิ่งกลับมาดูตอนช่วงโควิดเนี่ยนะเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นช่วงหาอะไรดูอยู่แล้วก็กลับได้กลับมาดูมวยปล้ำแล้วก็ทำให้รำลึกนะฮะถึงแมตช์ต่างๆ ที่เคยดูในสมัยเด็กๆเนาะในยุคของ สองพันหนึ่ง นะฮะเราก็นึกถึงศึกศึกนี้นะฮะซึ่งเป็นศึกประจำสัปดาห์แต่ว่ามีการเสียแชมป์มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับถึงแม้จะเป็นระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะครับของ Jeff Hardy ที่ได้แชมป์อินเตอร์สมัยแรกนะครับแต่ว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยมันก็คือความทรงจำในวัยเด็กของเรานั่นเองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับของเล่นชิ้นนี้นะฮะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับมีแมตช์ความทรงจำแบบไหนพูดคุยกันมาได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นงานที่แปลกที่สุดในช่องเราเลยนะครับต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดคอยติดตามชมกันนะครับผมตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวู้
Time to play the game.
Hardy ducks underneath, and there's Triple H with a needle assassin, J R, and how apropos is the cerebral assassin.
He, he's he's going for a beautiful sit-out shin break.
Triple H with that side Russian leg.
Russian leg sweep. Beautiful. The ref.
Look out! And Triple H, a despicable
Oh! What the hell's Matt doing here?
with a steel no!
What is he doing here?
Jeff Hardy! Bomb! Jeff Hardy hooks the leg! Wait a minute! New champion! Jeff Hardy has upset Triple H!
Toysmon.